ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ กะทิอยู่ในกระทะจะเอามะระไปผัดกะปู ดูดูดู ดูแล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์ ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ มะลิเอาไปไหว้พระขับรถกระบะไปค้นตะปู ดูดูดู ดูแล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์
สวัสดีครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์กันนะครับ ต่อไปเรามาดูคำต่อไปนี้นะครับ เพราะตอนท้ายจะมีคำถาม กะเพรา คะน้า ชะนี ทะเล มะลิ จากตัวอย่างทั้ง 5 คำ น้องๆจะเห็นว่าทุกคำเป็นคำที่ออกเสียงสระอะ และเวลาเขียนมีรูปวิสัญชนีย์ชัดเจน น้องๆลองทายสิครับ ว่าเราเรียกคำที่มีลักษณะแบบนี้ว่าอะไร มาดูกันนะครับว่าตอบถูกกันหรือเปล่าคำที่น้องๆเห็นข้างต้นนั้นเป็นคำประวิสรรชนีย์ครับคำประวิสรรชนีย์คือคำที่ผสมด้วยสระอะโดยมีรูปประวิสรรชนีย์ปรากฏให้เห็นชัดเจนเวลาอ่านจะออกเสียงอะเต็มเสียงเช่น กระจกออกเสียงว่ากระจก น้องๆลองออกเสียงตามนะครับ กระจก กระทะออกเสียงว่ากระทะ มาออกเสียงคำนี้กันนะครับกระทะ กะหล่ำปลีออกเสียงว่ากะหล่ำปลี คนเก่งลองออกเสียงพร้อมกันนะครับกะหล่ำปลี มะระออกเสียงว่ามะระ มาออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะครับมะระ รู้จักคำที่ประวิสัชนีแล้วเรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ ยิงคำที่เป็นคำประวิสัชนี เล่นเกมสนุกๆกันแล้วเรามาดูคำต่อไปนี้กันบ้างนะครับชบา จมูก ทนาย องุ่น วิทยุ จากตัวอย่างทั้ง5คำน้องๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เก่งมากครับทุกคำเป็นคำที่ออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ คนเก่งลองบอกอีกทีสิครับว่าเราเรียกคำที่มีลักษณะแบบนี้ว่าอะไร หมดเวลาแล้วนะครับมาดูเฉลยกันเลยคำที่น้องๆเห็นข้างต้นนั้นเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ครับ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีตัวอักษรออกเสียงอะแต่ไม่มีรูปประวิสรรชนีย์ปรากฏให้เห็นเวลาอ่านจะออกเสียงอะกึ่งเสียงเช่น ทหารออกเสียงว่าทหาร ถนนออกเสียงว่าถนน ฉลามออกเสียงว่าฉะหลาม ขนุนออกเสียงว่าขะหนุน เมล็ดออกเสียงว่ามะเล็ด เรามาออกเสียงคำเหล่านี้พร้อมๆกันนะครับ ทหาร ถนน ฉลาม ขนุน มะเล็ด รู้จักกับคำที่ไม่ประวิสัชนีแล้วน้องๆลองเล่นเกมและทำกิจกรรมสนุกๆต่อไปนี้ดูนะครับ วิ่งชนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
จงเลือกคำต่อไปนี้ลงในตะกร้าคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ให้ถูกต้อง เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับคำประวิสรรชนีย์กะเพราเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญชนี ทะเลเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญชนี มะลิเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญชนี กระจกเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญชนี มะระ เป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสัญชนี คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ทหารเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ ชบาเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ ฉลามเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ วิทยุเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ ขนุนเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ รู้จักกับคำที่ประและไม่ประวิสรรชนีย์แล้ว น้องๆอย่าลืมกลับมาทบทวนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเว